สวัสดีครับ เที่ยวเถอะเทปรีวิวกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Nikon Fm นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่ผมใช้เรียน ตอนเรียนเมื่อประมาณน่าจะ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับผม ดูตรงนี้ครับ F เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตรงนี้ติดกล้องมาเลย อันนี้ผมมาทำการ ซี แอล เอ แล้วก็เปลี่ยน ปริซึมมาละ ปริซึมเนี่ยเปลี่ยน สามพัน บาทนะครับ เป็นของแท้นะครับ ถ้าของเทียบก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กล้องตัวนี้เป็นระบบแมนนวลนะครับ ทั้งตัวนะครับผม นี่ครับ ก่อนจะขึ้นฟิล์ม ตรงนี้ตรงนับนับฟิล์มนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ชัตเตอร์ก็มีตั้งแต่ B แต่ตัวที่ผมมีอยู่เนี่ย ชัตเตอร์ต่ำๆมันใช้ไม่ได้ค่อยได้นะครับผม แต่ตั้งแต่แปดลงมาเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ถ้าปรับ ไอ เอส โอ ก็ดึงขึ้นครับ ดึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุน เราใช้ที่เท่าไหร่เราก็หมุนที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นฟิล์ม นิ่มมากครับ อ่า เนี่ยชัตเตอร์ต่ำๆ ถ้าจะเป็นสีแดงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ก็คือแบบ กลางวันกลางวันอ่ะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ จะดีที่สุด อ่า เนี่ยครับ แล้วก็มีโฟกัสตรงนี้นะครับ เพื่อนหาซื้อได้แต่ว่าราคาตอนนี้ก็อาจจะแอบแรงนิดนึง แต่แม้ มันน่าจะถูกกว่าตัว เอฟ เอ็ม ทู นะครับ นี่ครับ ก็เปิดห้องฟิล์มก็กดตรงนี้ครับ ดึงตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ดึง อ่า ห้องฟิล์มก็จะเปิดนะครับผม ก็ใหม่ใสสะอาด ซี แอล เอ มาเรียบร้อย นะครับ กล้องตัวนี้ไม่มีอะไรมาก แมนนวลทั้งหมด ก็เวลาเราถ่ายจนหมดแล้วครับ เราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็หมุน จะมันจะหนืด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 จนถึงจุดจุดหนึ่งมันจะกรึ๊ก แล้วมันก็ เบา ก็แปลว่าฟิล์มเนี่ยเข้าไปในกลักฟิล์มครบแล้ว แล้วก็แกะออกไปล้างได้นะครับผม แบตเตอรี่ เป็นถ่านกระดุมนะครับ เอาไว้แค่วัดแสงข้างในเฉยๆ ผมแกะไม่ออก นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ ช่องตรงเนี้ย เขาเอาไว้ อ่า สมัยก่อนเนี่ย เขาเอาไว้ดูไอ้นี่นะครับ อ่า ฟิล์มว่าใน ในกล้องเนี่ยเป็นฟิล์มอะไร เพราะว่ามันจะไม่มีช่องมองภาพตรงนี้ เราก็ใส่เขาก็จะตัดตรงนี้ครับ นี่ ตัดตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ ขาตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ ทุกคนก็บางที เอ๊ะ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยครับ แล้วสอดเข้าไปตรงนี้ อ่า มันก็จะ เราก็จะได้รู้ว่าฟิล์มที่มีอยู่ในนี้คือฟิล์ม อ่า อะไรที่อยู่ในกล้องนะครับผม นะครับ รุ่น เอฟ เอ็ม ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอจบรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ